โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Call of Duty Warzone หมวด DMZ Z และวันนี้ผมจะไปทำภารกิจ Political Take Down ใช่ป่ะ จรวดอันสุดท้าย Political Take Down ภารกิจแรกให้ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดข้อมูลจากกล่องดำ Black Black Box กล่องดำจากเครื่องบินลำนั้นสินะ ก่อนหน้านี้อะ quest ก่อนหน้านี้ที่มันมีเครื่องบินตกจำได้ไหม แล้วก็ อืม กล่องดำให้เอาออกจาก พอได้กล่องดำแล้วก็ให้ออกมาจากเขาเรียกว่าอะไรอะขึ้นฮอ ออกจากฮอให้สำเร็จอะขึ้นฮอให้สำเร็จแล้วก็ออกจากเกมให้สำเร็จอะพูดง่ายๆ แล้วก็ให้เอาให้ค้นหาและดึงจดหมายเหรอ เอกสาร ต้องหาจดหมายด้วยนะ หาเอกสารอะบนเครื่องบินกับกล่องดำ โอเค ตีกับคนอื่นด้วย เอาไรเฟิลไปด้วย ตรงนั้นบอลเยอะมาก ขอคนโหดๆเข้าตี้หน่อยนะครับผม เกิดอย่างไกลอะครับ เกิดอย่างไกลนะครับผม เอาละ มีคนเปิดประเด็นจะฆ่าคน จะรับภารกิจหัวกะโหลกซะงั้น ผมต้องไปที่จุดนั้นแล้วผมจะนั่งเรือ
Affermativo.
ผมจะนั่งเรือไป
Cancel last.
ไม่ เราจะไปที่นู่นนะเพื่อน นี่ เราจะไปที่นี่
Ammo Depot here.
เก็บ ไอแฟก มีคนมีภารกิจเก็บ ไอแฟก อาชิกะ
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
ดำน้ำ โอ้โห เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปที่นั่น เฮ้ย แต่ว่าไม่รู้คนในทีมเราจะไปกับผมหรือเปล่า เขาจะไปทำภารกิจฆ่า หัวกะโหลก ซึ่งผมทำไปแล้วนะ ยังยากลำบากหรือเปล่า ต้องไปเก็บปืนโอเปอเรตงโอเปอเรเตอร์เมื่อขึ้นมา ผมพอทำตอนนั้นทำลืมเก็บ อ้าว ไปเอาจริงๆด้วย ไปเอาภารกิจจริงๆด้วย โห นี่ไง นี่ไง ปืนเนี้ย ผมว่าจะทำคลิปเข้าไปเอาปืนนี้อยู่นะ ของแต่งปืน โชว์ปืน อ้าว แล้วเอาเรือขึ้นมาบนบก ทำแมวอะไรล่ะครับผม เยี่ยม เยี่ยม ไปเลย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไป เลย
Ultra One, that intel shows an enemy team with high-value loot in the area. I need you to secure it. Target location is on your T A C map.
โอ้โห โดนยิง ขอเข้าไปในบ้านก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น ใจเย็น เสื้อสอง การ์ดจอมีไหม ไม่มีครับ โอ้ พยาบาลเยี่ยมไปเลย เฮ้ย เอาไปทำ เอาไปทำกัน ไอ้นี่ได้ เอาไปฆ่าคนกัน ที่จริงแล้วผมตายไปแล้ว ตายไปรอบนึงนะ ไรเฟิลหายเลย ไรเฟิลสวย ตายไปรอบนึงแล้ว เก็บพยาบาลมา อุ้ย เส้นเส้นอะไรวะเนี่ย เกมบั๊กอีกแล้วเหรอ พยาบาล พยาบาล มีใครยังไม่มีพยาบาลไหม
I have medical.
เอาพยาบาลเราไปไหม หาของทำเสื้อสามใส่ดีไหม ตรงนั้นมันโหดว่ะดิ ตรงนั้นมันโหดนะดิ ตรงนั้นมันโหดนะดิ เสื้อพยาบาล ไม่เอาไอฟงไอแฟกกันเหรอเพื่อน ไม่เก็บของกันเหรอ
Marking self-revive.
ไม่เอา ไม่ฆ่าคนได้ไหม จะไปตรงเนี้ย
Here.
จะไปทำภารกิจอ่ะ จะไปทำภารกิจอะครับ <laughs> พาไปฆ่าคนว่ะ มีภารกิจฆ่าคนนี่เอง เพื่อนเรามีภารกิจฆ่าคนนี่เอง
Is half a click to your northeast.
จะฆ่าหรือจะถูกฆ่า ไหนอะ ไหนอะ เจอแล้วเหรอ เจอไหมเจอไหม ไม่มีสแกนสแกนได้ยินเสียงกระจกแตก ไม่เห็นว่ะ อยู่ในป่า อยู่ในป่าเหรอ
Ultra One, actual.
เจอแล้วว่ะโอ้โห
The remaining contract targets are in full retreat. Well done. Transferring your payment now.
โอเคผ่าน แล้ว ชุบชีวิตวะชุบชีวิต ชุบชีวิตเร็ว ตาดีจริงๆ ไปละ ไปแล้วนะ เพื่อนไปกันไหม เราจะไปทำภารกิจกับเพื่อน ไปทำภารกิจของผมบ้าง นะ ไปทำภารกิจผมบ้าง ผมต้องการไปที่นู่น ผมต้องการไปที่นั่น ส่วนอีกสองคนยังไม่ได้เสื้อผ้า
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
ใส่ อีกสองคนยังไม่ได้เสื้อผ้าใส่กันเลย ไปตรงสลิง นี่สลิง
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
สลิงนี่สลิง สลิง สลิง โอเค เข้าถ้ำดีกว่า ผมว่าเข้าถ้ำปลอดภัย หรือเปล่า เข้าถ้ำปลอดภัยหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนถ้ำนี้บนเขา เราต้องลงไปข้างล่างนะ ใช่เปล่าวะ หรือนี่อยู่ข้างล่างวะ ฮะ นี่อยู่ข้างล่างหรือข้างบน โห อยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ย โหด โหด
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
มา มา ค่อยๆ ค่อยๆ
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
เฮ้ย โอ้โหตกใจ
Stay sharp.
มาว่ะ อุ้ย เจ็บ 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 ใส่เกาะ ใส่เกาะ ไม่มีไรเฟิลด้วย ไม่มีไรเฟิลด้วย อย่างหนา อย่างหนา ต้องเท้าไว้ป่ะ ต้องเอาปืนเท้า เอาปืนเท้าปูนไว้ ผมชอบเอาปืนหลายๆแบบมาลองใช้ไง ว่าปืนไหนมันดี สรุปปืนนี้ไม่ work <laughs> ปืนนี้ไม่ work ปืนนี้ไม่ work โอเค เพื่อนเคลียร์ให้แล้ว เราจะออกไปที่สนามบิน เราออกไปที่เครื่องบิน โอเค หากล่องดำ มีคนตาย ใช่ป่าวะ กล่องดำมันต้องอยู่หน้าเครื่องบิน E F ดาวน์โหลด นี่ไง นี่ไง ดาวน์โหลด ต้องกดค้างเหรอ กดทีเดียว โอเค รอรอ นี่เสร็จยังเนี่ย โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปหาเอกสาร ไม่มีกุญแจว่ะ หาเอกสาร เอกสารแถวนี้ป่ะ กระเป๋ากันออยไม่ใช่ เปิดไม่ได้ หาก่อน หาก่อน เอกสารอะไรวะ เอกสาร เอกสาร มีคนตาย เฮ้ย มีปืนว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
They tagged me!
นี่เหรอ
Ultra, you must exfil with those supplies in order to complete your active mission.
โอเคได้เอกสารแล้ว ออกให้สำเร็จ
Easy, easy. This will help you.
ออกให้สำเร็จ ออกจากเกมให้สำเร็จ
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
อ้าว โดนใครอ่ะ เอา
Still more fight in me yet.
เกิดเองเลยเหรอ ตอนนี้สำเร็จแล้ว อันนี้ออกจากเกมได้แล้วนะที่จริง
Marking extraction zone.
เอาแล้ว เอาแล
Cargo helo inbound.
้ ว
Thermite out!
ชึบ
Bastards! They're shooting at me!
ช็อตไป ช็อตไป
Got that helo!
แหลกๆเว้ย หมู่บ้านเนี้ย บอทมันเกาะหนามาก หมู่บ้านนี้เกาะหนามาก
Key here!
เฮ้ย ปืน ปืนอะไรวะ
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
ปืนอะไรวะ
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
โอ้โห ปืนนี้ ปืนนี้ไม่ชอบเลย เพื่อนออกจากที่นี้กันเถอะ ออกจากที่นี้กันเถอะ ออกจากที่นี้กันเถอะ ออกไปที่รถเรากันเถอะเพื่อน มีขึ้นลิฟต์เหรอ
Ultra One, A Q has a contract on your head.
นั่น ไง
There's an enemy squad tracking your
นั่น ไง
Marking extraction zone.
location.
นั่นไงโดนลากกลับแล้ว โดนลากกลับแล้ว แย่แล้ว
Marking enemy fighter.
เสร็จแล้ว ตายแน่ มีเสียงรถ มีเสียงรถ ทุกคนว่าไง บอทเต็มเลย ทุกคน
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
กล่องดำ ผม กล่องดำผม ผมกำลังจะถูกคิว ผมกำลังจะถูกแย่งกล่องดำไป
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Ultra One, this is Dino four. We're moving to the L Z for extraction now.
เรากำลังจะโดนแย่งกล่องดำ ไม่นะ แอบก่อน หาที่แอบก่อน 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 โอเค หาที่แอบก่อน <laughs> หาที่แอบ
Ultra One, Dino four. We're approaching the L Z. Get it secure.
หาที่แอบ พรางตัว พรางตัว เอกสารเนี่ยต้องเอากลับออกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนว่าเราจะออก ออก
Enemy special mission unit here.
จากเกมได้ไหม
Ultra One, you have enemy operators incoming.
ทุกคนว่าเราจะออกจากเกมได้ไหม
Prepare for contact.
เร็ว ขึ้น มันมาแล้ว
Hostile mortar strike in the area.
All Ultras Oscar.
มันมาจริงๆด้วย อ๋อ มันโดนช็อต
Ultra One, squad mate is down. Location.
ไม่ผ่าน อ่ะ ผ่านอันแรก ผ่านดาวน์โหลด <laughs>
And watch for other operators in the A O.
คราวนี้เกิดใกล้ครับ คราวนี้เกิดใกล้ครับ
Car!
ผมจะไปตรงนี้ อ้าว ทำไมมีสองคนล่ะ คนหนึ่งจะทำ quest นี้ คนหนึ่งจะทำ quest นี้เว้ย เอาเว้ย ใครจะได้ quest อะไร ผมจะเข้าไป โอ้รถอยู่สูงเลย เข้าหาพยาบาลก่อนแล้วกัน ขวดเหล้า อ้าว ได้พยาบาล ได้พยาบาลว่ะ ไปนั่งเรือไป นั่งเรือไปก็ถึง นั่งเรือไปก็ถึงนะ A แฟก I แฟก ติ๊กอะไรวะ ปืน ปืนหายไปแล้ว ปืนไม่พอ <laughs> ต่อย ต่อย <laughs> ตลกเลย ไม่มีปืน ไม่มีปืน ต่อยเอา น้ำมัน เออ ทำพยาบาลได้ รถอยู่ไหนวะ มีปืนกันยังเนี่ย ทุกคน เดี๋ยวตายแบบตามเมื่อกี้อีก ชีวิต ชีวิตโดนตามล่า ทำบาปไปเยอะ เลยโดนตามล่า โดนตามล่าเฉย แล้วมีของกันแค่นี้จะบวกกันไหวเหรอเนี่ย จะไปไหนกัน เขาจะไปไอ้นี่เหรอ เอ้ย ทำ quest นี้ก่อน เดี๋ยวไปทำเป็นเพื่อน
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทำ quest เป็นเพื่อน แป๊บนึง เดี๋ยวทำเป็นเพื่อน เดี๋ยวทำเป็นเพื่อน
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O. Expect contact.
นี่ เดี๋ยวทำเป็นเพื่อน เดี๋ยวทำเป็นเพื่อน เอา ไม่ทำด้วย ไม่ทำกันเหรอ บอกเดี๋ยวทำเป็นเพื่อน อันนี้ไปไหนวะ อันนี้ไปข้างล่างใต้ดิน มีระเบิดอยู่ตรงนี้ เอาละงานเข้า เข้าแล้ว โอ้โห โหดละโหดละ ปืนหล่นปืนหล่น ค่อยๆไป ใจเย็นๆ มีมีดด้วย ทหารพวกนี้พกมีดด้วย เอาดิ ผมเอาแค่จดหมาย แล้วก็แฮ็กใหม่ เออ ต้องแฮ็กใหม่เลยนี่หว่า ต้องแฮ็กใหม่เลยนี่หว่า หมด หมด หมึก หมึกหมด หมึกหมด เติม เติม เกาะหนึ่ง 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 มา ไม่มาเหรอ
Ultra One, activity is increasing near your location.
โอเค
Stay alert.
เคลียร์ เคลียร์ ไม่มีของเลย ไม่มีของที่ฉันต้องการเลย
Ultra One, contracts awarding cash are marked on your T A C map.
เดี๋ยวลงไปเอากล่องดำก่อน ไปโหลดข้อมูลก่อน
They tagged me!
เฮ้ย ใครมันยิงวะ โหลดข้อมูลก่อน โอเค โหลดข้อมูลแป๊บนึง โอเค ผ่านภารกิจ ต่อไปเอาจดหมาย เอาจดหมายแล้วออกให้ได้ เอาจดหมายอยู่ท้ายเครื่องเลยจดหมาย โอ้ยหน่วง
One one, we require those supplies in order to secure mission progress.
อุ้ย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  อุ้ย
Move them to extraction.
ตายตายตาย มาเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วยนาย เดี๋ยวเราไปช่วยพวกนาย พวกนายอยากทำ quest อะไร ไป พวกนายอยากทำ quest อะไร กลับดิ เข้าไปทำไม
Occhi aperti!
เข้าไปทำไม
Enemy special forces!
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
ทำไมไม่ออกมากันวะ เฮ้ย เข้าไปซะลึกเลย ออกมา บี บี ไม่ บี ด้วย จะบวกด้วย ออกเถอะ กลับเถอะ กลับไปที่รถ
Car marked!
I need pistol rounds.
ได้เวลได้เวลยิงไปเรื่อยได้เวล อ๋อจะขึ้นไปเติมกระสุนเหรอ ขึ้นไปเติมกระสุนเหรอ อ่ะขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเติมกระสุนขึ้นมา โอเคเติมแล้วไงต่อ เพื่อนอยากไปไหน เพื่อนอยากขึ้นรถไฟ เห็นติ๊กรถไฟกัน เฮ้ยซุป ไปทำอะไรรถไฟวะเฮ้ย มีคนมีภารกิจรถไฟเหรอ โอเคผมต้องออกจากเกมตอนเนี้ย ตอนเนี้ยผมต้องออกจากเกม
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
อ่ะจะไปไหน ไม่รู้ครับไม่มีเป้าหมายครับนี่ปะ
Marking a hostage contract.
<laughs> ไป
Copy.
มีใครอยากทำ quest อะไรไหม
Get that contract.
ไหนเมื่อกี้เห็นติ๊กรถไฟไม่ไปรถไฟกันนะ ช่วยตัวประกันออกเกม ช่วยตัวประกันออกเกม อีกคนนึงไม่ได้เอาภารกิจเข้ามา อ๋อนี่ไง ให้ซื้อรถมายิงก็ผ่านแล้วคนนี้ แต่เราไม่มีเงิน รับภารกิจนี้หาเงิน <laughs> ให้ให้อีกคนหนึ่งขับ ไอ้ขับรถไม่เป็นเหรอวะเออ ดีรถไม่ดับ
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
ออกเกมก็ผ่านแล้ว quest quest กล่องดำ ฮาเลยโดนโดนโดนดักฆ่าเออ โดนไล่ฆ่า เฮ้ยซุป ไหนวะ หาไม่เจอ
Ultra One, you've got hostile. Ultra One, secure the hostage located on your T A C map.
ได้ เอกสารแล้ว พยาบาลพยาบาล ไม่มีด้วย แล้วฮออะไรมาวะเนี่ยฮอฮิลิคอปฮอ เฮ้ยคน อ้าวไม่ใช่คนนี่หว่า พวกเรานี่หว่า นอกบ้านมันคือฮอ อ๋อ มันคือฮอบอท นึกว่าคนอีกแล้ว ดวงอะไรจะเจอคนปานนั้น ดวงอะไรจะเจอคนปานนั้น ขับรถต่อ เหมือนมีคนยิงมานะ เหมือนมีคนยิงมานะ อ๋อนี่ไงคนยิงมา อีกคนนึงไม่ขึ้นเว้ยเฮ้ย จะตายแล้วเนี่ย จะตายอยู่แล้วเนี่ย อีกคนนึงไม่ขึ้นเว้ยเนี่ย เอา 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 <laughs> ฮาเลย เล่นฮา เล่นตลก เล่นตลก รถจะระเบิดอยู่แล้ว
Ultra One, you're approaching the target now. Locate and secure the hostage. All other personnel are considered hostile.
เข้าไปไงวะเนี่ย
Ultra One, actual. The hostage is wired with explosives. Disarm the vest and secure the objective.
โอ้โห โอ้โหอย่าง หนา อย่างหนา เฮ้ย เปิดแล้วต้องรีบวิ่งหาคน เปิดแล้วต้องรีบวิ่งหาคนเร็ว ขึ้นไปเร็ว เร็ว
I'm over here. شكرا يا عسكري،
เฮลิคอปเตอร์มาอีกแล้ว
يعطيك ألف عافية.
Ultra One, explosives disarmed. Proceed to an extract point with the hostage.
เฮลิคอปเตอร์ มาอีกแล้ว
Ultra One, exfil helo is inbound. Get that hostage to the designated L Z.
เร็ว ลงเร็ว ออกเร็ว ออกไปที่ฮอเร็ว <laughs> หลอน หลอนคนตลอดเลย จะขึ้นทันไหมเนี่ย จะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ ทางขึ้นอยู่ไหน โดนยิง ผมโดนยิง
Secure the hostage on the bird. You can exfil with him if you're ready.
เร็ว ขึ้นมาเร็ว ระเบิด เอาขึ้นไปได้ เอาขึ้นไม่ได้ รถระเบิด เออ ตายพอดี
Ultra One, exfil is R T B with the hostage.
ผ่านไหม ต้องผ่านแล้วล่ะ
Processing payment now.
อ้าว ร้องอ้าวเลยทีเดียว ว่าไง อย่าเด้งให้ตกใจ เออ ผ่านครับผม <laughs> เอาละครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็คงจะขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ โอ้โห โดนไล่ฆ่า ไง เครียดเลย โอเค ผ่านนะ ทำตามนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิป ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ